คืออะไรครับท่านอาจารย์เสือครับ
เหล็กจานหลวงปู่หง
นี่คือเหล็กจานหลวงปู่หง โอ้หลวงปู่หงเพชรบุรีสุสานทุ่งมนแล้วนะครับพงปัญโยเพิ่งเมื่อวานนี้วันที่9นะครับท่านครบรอบวร9ปีนะครับ
เพชรบุรี ใช่ หลวงปู่ให้มาปี35
หลวงปู่ให้พี่เสือมา
ปี 35
ปี35ตอนไปกราบท่านนะครับ
ท่านบอกว่าต่อไปต้องใช้
แล้วหลวงปู่ท่านบอกว่าต่อไป
ต่อไปเราต้องใช้ ตอนแรกก็คือเฉยๆแล้วไม่คิดว่าเราต้องจานตะกรุดไง
ตอนนั้น ปี 35ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร พี่เสือยัง
คือเราไปเรียนมาแต่เราไม่คิดว่าเราต้องใช้จานตะกรุด
ไม่ได้สนใจเรื่องนี้
คิดว่าเราเรียนเพื่อให้มีความรู้เฉย
แต่หลวงปู่บอกว่า
อ่า ต่อไปต้องใช้
ต่อไปต้องใช้
ถูก
นี่ก็คือตะกรุดที่พี่เสือใช้
จากจาน
แสดงว่าเหล็กจานอันนี้ก็คือพี่เสือก็คือเป็นศิษย์หลวงปู่หงนะฮะแน่นอนต้องเป็นก็ถือว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งเลยนะหลวงปู่หงนะ
ไม่ใช่ลูกศิษย์ผมดิแค่คนครบนับถือท่าน
น็อตถือท่านแต่อยู่ดีๆ
เพราะเราไม่ได้ใส่ตรง
อ๋อ
แต่ท่านเมตตาให้เรามา
แปลกไหมแปลกนะ
แต่เราไม่เคยครอบครัวท่านนะแต่ท่านเมตตาให้มา ไปหาท่านบอกว่าต่อไปต้องใช้
พูดแค่นี้
แค่นั้น
แปลกนะ คือเราไม่ได้ครอบครู
เขาบอกว่าแค่ไม่ใช้อานุภาพเหล็กกันก็กันได้ทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องจาน
แสดงว่า คือคำว่าเป็นลูกศิษย์คือต้องครอบครูแบบผมครอบครูกับพี่เสืออย่างนี้ถูกไหมครับ
ถูกมันคือลูกศิษย์สายตรง
เสือตรง
ลูกศิษย์คือนับถือท่านเป็นครูอาจารย์
แต่เราเป็นคนเมื่อเหมือนผมนับถือหลวงปู่หงอย่างเงี้ยก็เป็นคนนับถือโอ้ท่านให้มานะเป็นมุกนะครับนี่นะเป็นเหล็กจาน
ใช่ ใช่ ก็ไปกันหลายคนจะให้มาคนเดียวอ่ะ คนก็ได้ตะกรุดมั่งได้คุณแผนได้กุมารทองมั่งแต่เราได้จากจาน
แปลกเนาะ
บอกว่า
มันอาจารย์นะเนี่ยความเป็นอาจารย์
อ่ะ บอกไอ้หนุ่มเอานี่พอแล้วอื่นต้องเอา เราเอาทำไมผมไม่ได้กุมารทองทำไมผมไม่ได้คุณแผน
ท่านดังมากนะ
ทำไมผมไม่ได้กระตุดทำไมผมได้จากจาน
ใช่ใช่คุณแผนกุมารทองตะกรุดนี่ลง
แล้วผมจะเอาไปทำอะไร
<laughs> จะไปทำอะไรวะ
ไป 20คนได้ของหมดเราคนเดียวไม่ได้บอกเอ้ายังไงหลวงพ่อเมตตาผมยังไง
ทำไมไม่ให้กูวะ
เดี๋ยว19คนบอก อดไม่ได้ก็ไปเหล็กจานเนี่ยอันนี้ยังดีนะหลวงพ่อใช้อยู่
แปลกนะ
เราไม่รู้สึกเป็นพระบอกว่า ผมอยู่กับท่านมา15ปีผมยังไม่ได้เลย
แต่พี่เสือไป
ตอนแรกให้เลย ให้มาเลย
ท่านรู้ล่วงหน้า
เขาบอกต่อไปต้องใช้แล้ว
กว่าพี่เสือจะมาจานเนี่ย ใช้เวลานานไหมกว่าจะมาจานน่ะ
โอ้ เพิ่งอาจารย์นะปี 4 45
จากวันปี 35 10 ปีเนาะ
45 เริ่มจานของอัคระ
ก็ ดีนะไม่แจกให้ใคร
45
นี่คือเหล็กประจำตัวเนาะที่หลวงปู่ให้นะให้ใครก็ไม่ได้นะครับ
เพราะจานครั้งแรกอาจารย์ยันให้จาน ตะกรุดสลมคน ที่หลุดตะวันท่านเสกให้
นี่ก็คือจริงๆแล้วเราไม่อยากจะไปอ้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ
คือหลักฐานแล้วไม่มีเราไม่รูปถ่ายชัดเจนสมัยก่อนคือเราไม่สนใจว่าต้องมีถ่ายโน่นนี่นั่น
สมัยก็
เราแค่ไปกราบท่านรับใช้ท่านเฉยๆเราไม่
สมัยนั้นหลวงตาว่าท่านอยู่นี่ก็ยังไม่มีกล้องใช่ไหมตอนนั้นยังไม่ได้แพร่หลายเรื่องกล้องถ่ายรูปมันมีแต่กล้องถ่ายรูปไม่มีโทรศัพท์
มีแล้วสมัยนั้นมีพวกโนเกียมั้งจำไม่ผิด
โอ้โหโบราณมากนะ46
โนเกีย3310ป่ะประมาณนั้นน่ะ
33ซื้อมาปี46
ประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่46 44 45 44 44 นะครับ
นั่นแหละ ตอนนั้นคือดังมากแล้วมีมาโตโรล่าแบบพับตอนนั้น
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตะกรุดนะครับตะกรุดของอาจารย์เสือหมื่นอังสอนที่ปู่โสรสนะครับที่ร่วมทำกับหลวงตาวาดท่านนะครับนะ